ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับ
กลับเข้ามาครับอย่างที่ผมบอกครับเรามาดูกันว่าบรรยากาศการอภิปรายแบบนี้มุมมองของนักการเมืองที่คร่ำวอดในเวทีมานานมองแบบไหนผมอยู่กับคุณถาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ตามดูการอภิปรายไหมครับ
ตามบ้างไม่ตามบ้าง
นี่ต้องถือว่า
แต่ก็ย้อนหลังบ้าง
ถือว่าครั้งประวัติศาสตร์ไหมครับ
ไม่ประวัติศาสตร์
อภิปรายนายกเดี่ยว
แต่ นายกเดี่ยวนี่ถือว่าไฮไลท์และก็มุ่งเน้น ที่นายก ที่หลายคนบอกว่า ร้องไห้หรือลาออก นั่นคือไฮไลท์
ฮะ
วัตถุประสงค์
ครับ
ร้องไห้หรือลาออกผมบอกไม่ใช่ติดคุก
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องลาออก
ถูกให้ออก ติดคุกแล้วถูกให้ออก
ติดคุก อ่ะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตอย่างนี้กันเลยเลยกันแล้วกัน ครึ่งวันผ่านไปคงจะได้ตามย้อนหลังบ้างบางท่านเด่นๆก็คงตามแล้ว
ครับครับ
เอาเฉพาะครึ่งวันก่อนนะให้คะแนนฝ่ายค้านซึ่งประกอบไปด้วยพรรคประชาชนกับพลังประชารัฐแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลเด่นๆเลยครับพรรคเพื่อไทยให้คะแนนยังไงเต็มสิบสำหรับสองฝ่าย
ครับ เอ่อผมให้ประชาชน แปดสิบ
แปดสิบเต็มร้อยแปดเต็มสิบ
ครับ แปดเต็มสิบ ส่วนพลังประชารัฐที่อภิปรายในประเด็นที่ว่าด้วยการไม่เสียภาษี ให้สักเจ็ดสิบห้า
โอ้สูสีสูสี
ถึงแปดสิบ สูสีเฉพาะคนเดียวพอ น้องผู้หญิงชื่ออะไรไม่รู้
คุณพิมพร
อ่านั่นแหละนั่นแหละอ่า
อ่าคุณพิมพร ฮะ
ส่วนหัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคก็เป็นการโปรยหัว หนังหมายถึงว่า พรรคประชาชน และพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมแค่โปรยหัว ตีกรอบกว้างๆซึ่งผมคิดว่าหลายคน
อืม
ที่ รู้ว่า พลเอกประวิตรคืออดีตผบ.ทบ.อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างน้อยสองสมัย อดีตรองนายกฝ่ายความมั่นคงอย่างน้อยข้อสองสมัยและที่สำคัญคืออดีตคสช.หนึ่งในสามป ผมก็คาดหวังสูงนะ ว่าลุงป้อมน่าจะ อภิปรายแล้วก็มีหลักฐานมีข้อมูลที่ว่าด้วยเกี่ยวกับความมั่นคง ซึ่ง จัดการกับรัฐบาล ของพรรคเพื่อไทย ที่มีนายทักษิณเป็นผู้คิดเพื่อไทยเป็นผู้ทำหรือทักษิณเป็นผู้สั่งการหรือให้แนวแนวทางแล้วก็ อิงก็จะเป็นผู้ดำเนินการ แต่ปรากฏว่าการคาดหวังของผมไม่ได้เป็นไปตามนั้นเช่น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เราคิดว่าน่าจะมีหลักฐานเด็ด ที่จะจับเท็จ ถึงการแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกับเพื่อนบ้าน ในนามของรัฐบาลชุดนี้หรือรัฐบาลชุดก่อน ที่อยู่ในนามของเพื่อไทยแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีหลักฐานเด็ด และหรือ นโยบายกำปั้นเหล็กที่ทักษิณใช้และก็ผิดพลาดนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรง จนกระทั่งทักษิณและอิงลงไป เยี่ยมปักใต้เพื่อที่จะชิมลางหรือยั่วยุก็ไม่ทราบปรากฏว่าตั้งแต่วันที่ทักษิณลงไปและกลับขึ้นมาหรือวันที่อุ้งอิงไปและกลับขึ้นมากลับเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ผมคิดว่าลุงป้อมน่าจะใช้หน่วยราชการลับ เก็บเอาพยานหลักฐาน ในการสั่งการที่ผิดนำไปสู่ความผิดพลาดไปสู่การตายนับ เจ็ดพัน กว่าคนสูญเสียเงินไปแล้ว ห้าแสน กว่าล้านเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่มี
อืม
และหรือ การดำเนินการกับ พี่น้อง ของเราที่ถูกหลอกไปก็ดีสมัครใจก็ดีไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับ call center หรือเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ สิ่งที่ทำผิดกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงรอบๆประเทศของเรา สิ่งเหล่านี้ งานด้านความมั่นคงจะต้องเก็บเอาหลักฐานที่จะโยงยึดไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทย นั่นคืออยู่เบื้องหลังนายกแต่ปรากฏกลับไม่มี กลับไม่มีเมื่อไม่มีไฮไลท์ที่คนคาดหวัง
อืม
มันก็ได้แค่ อารัมภบท
ฮะ
หรือที่เรียกว่าแถลงการเปิดสำนวน
อ่ะ
กว้างๆ
ครับ
แถ <laughs> ลงการเปิดสำนวนกว้างๆ
อ่าเพราะคุณถาวรเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมา
ครับ
เคยดูแลความมั่นคงมา
ครับ
ก็เลยคาดว่าลุงป้อมซึ่งเคยเป็นผบทบตั้งแต่สมัยนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไล่มาเป็นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายก
ครับ
น่าจะกำอะไรไว้เยอะ
ครับ และหรือณวันนี้ ที่บริเวณอุบลราชธานี ที่ปราสาท อะไรเมืองทมเมืองทมนะฮะปรากฏว่า ทหารไขว่เพื่อนบ้านมายุยุจนกระทั่งแม่ทัพภาคสองประกาศพร้อมสู้รบและ ชนะเท่านั้น และถึงขนาดแม่ทัพภาคสองหารือกับ แม่ทัพ กองทัพอากาศเพื่อให้เตรียมพร้อมในเรื่องของกิฟเฟนและ เอฟ สิบหก ในการที่จะต่อสู้ถ้าฝ่ายโน้นเขาลุกลานเข้ามา นั่นเป็นความผิดพลาดในการทำงาน เรื่องของนโยบายระหว่างประเทศของรัฐบาลชุดนี้
ครับ
และหรือเป็นความผิดพลาดในเรื่องของการปล่อยปละละเลยชายแดน จนกระทั่งว่าสาริศาลาจะจตุรมิตรหรือไตรมิตรเนี่ยที่พลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีเป็นผู้สร้างเอาไว้ในพื้นที่สามประเทศณจุดนั้น
ครับ
ก็คือลาว แล้วก็เขมรแล้วก็ไทย ปรากฏถูกเผา
ครับ
สิ่งเหล่านี้ ผมคาดหวังสูงว่าลุงป้อมจะหยิบยกเรื่องเหล่านี้มาอภิปรายเรื่องความล้มเหลว การทำงานด้านความมั่นคงด้านระหว่างประเทศ ปรากฏว่าไม่มี
คือ ถ้าลุงป้อมใช้สิบนาที
ครับ
ที่ลุงป้อมได้
ครับ
จี้ไปที่ความมั่นคงอย่างเดียว
อย่างเดียว
แบบนี้จบเลย
โอ้โหจบเลย
อ่า
แล้วลุงป้อมแกจะเป็นผบ.ทบ.ที่ ไม่มีวันตาย
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยในสายตาของอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีหลักฐานจิ้มไปถึงบุคคลที่อยู่ภายหลังนายกรัฐมนตรีหมดไหม
ถึงแน่นอน ถึงแน่นอน
เอ็ม โอ ยู
ถึง
เอ่อ
ความ
ความรุนแรงในภาคใต้
ความไม่สงบในภาคใต้ถึง
อ๋ออันนี้ชัดอันนี้ชัดมากอ่า
ถึงถึงถึง อ่า
โอ้
แล้ว ในภาคอีสานที่อุบลหรือที่สุรินทร์ที่เหตุเกิดขณะนี้นะฮะ
ฮะ
ก็ถึงใครอ่ะ รองนายกฝ่ายความมั่นคง ที่อดีตเขากล่าวหาว่าเคยเข้าป่ามาก่อน
อ่ะก็คือรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบัน
ใช่ และหรือฝั่งตะวันตก
ถ้า ครับ
ที่เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาว่าไฟฟ้าเดินไปยังไงอินเทอร์เน็ตส่งไปได้ยังไงปรากฏว่าให้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีนมาจัดการ
ฮะ
สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องของความบกพร่องความล้มเหลวในเรื่องของการบริหารราชการทั้งนั้น
แต่ลุงป้อมมีพูดนะลุงป้อมอภิปรายสิบนาทีเนี่ยมีพูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู นะมีพูดเรื่องลูกเรือไทยสี่คนที่ถูกพม่าจับไปสี่เดือนไม่ยังไม่คืนนะ แต่ เหมือนเหมือนที่คุณถาวรว่า
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการแถลงการเปิดสำนวนเปิดการอภิปราย
อืม
แค่โปรยหัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่มัน
ลุงป้อมในฐานะหัวหน้าพรรค
ครับ
ส่งข้อมูลให้ลูกพรรคอภิปรายอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหยิ่งได้
ได้ไหมได้ไหม
ถ้าลุงป้อมจะลุกขึ้นมาโปรยหัว แล้วให้คนใดคนหนึ่ง ที่ไว้วางใจในเรื่องของด้านความมั่นคงลุกขึ้นมา ให้ความไว้วางใจในเรื่องของความไม่สงบเรียบร้อยลุกขึ้นมา ในเรื่องของ กำลังทหารเขตชายแดนลุกขึ้นมาในเรื่อง เอ็ม โอ ยู ลุกขึ้นมา แล้วทุกอย่างก็จะสมบูรณ์
แสดงว่าสิบนาทีที่ลุงป้อมได้อภิปรายเปิดหัวไปเนี่ยมันยังไม่ชัดว่าพรรคพลังประชารัฐจะเล่นเรื่องความมั่นคงเป็นหลักหรือเปล่า
ครับ ครับ ซึ่งจะชัดได้ คนอดีตผบ.ทบ.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตรองนายกฝ่ายความมั่นคงต้องเอาข้อมูลออกมาให้ได้ จะใช้พรบคำสั่งเรียกจากสภาก็ยังได้ หรือคณะกรรมาธิการสามัญที่คนของตัวเองนั่งอยู่ใน คณะกรรมาธิการชุดนั้นก็ยังเอามาได้
ครับ
ไม่ต้องใช้ บทบาทอำนาจความเป็นผู้มีบารมีในกองทัพหรือในหน่วยงานความมั่นคงหรอก จึงเป็นเหตุให้การเปิด สำนวนหรือการเปิดอภิปรายเพียงแต่อาลัมพมุตยังไม่สะใจโกะ
เดี๋ยวเหลืออีกยี่สิบกว่าชั่วโมงนะ
ครับ
ลูกพรรคของลุงป้อมลุงป้อมพูดว่ามีสี่คน
ครับ
ผ่านไปแล้วนะผมผมได้ดูตอนเช้าไปหนึ่งคน
ครับ
คนอื่นผมยังไม่ได้เห็นนะ
ครับ
ยังรอมีความหวังได้นะ
ครับดี
ยังมีความหวัง
ก็ให้ ให้กำลังใจลุงป้อม
ฮะ
ให้กำลังใจพลังประชารัฐ
ครับ
นะครับที่ตั้งใจ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้สะใจโกมันต้องลงลึก
ต้องมาทางความมั่นคงและลึกกว่านี้
ครับ
โดยความคาดหวังว่าลุงป้อมน่าจะมี สิ่งที่กำอยู่ในมือ
ครับ
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องลาออก
ครับ
ติดคุกแน่นอน
ใช่
ทีนี้ กลับเข้ามาพลังประชารัฐเขามียี่สิบเสียงเองคุณถาวรเผลอๆอาจจะเหลือสิบเสียงด้วยเราตั้งความหวังกับลุงป้อมได้แล้วคุณถาวรไม่ตั้งความหวังกับพรรคประชาชนเหรอคุณคุณอะไรนะณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิคุณเท้งก็เปิดอภิปรายกว้างพอๆกับลุงป้อมเหมือนกันนะ
นั่นก็ผมไม่ได้ตั้งความหวัง ผมไม่ได้คาดหวัง เมื่อไม่คาดหวังเราก็ไม่ลุ้น
โอ
ไม่ได้คาดหวัง
้
จะเห็นได้ว่าการโปรยหัวการประโคมข่าวการให้ความหวังกับพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้คาดหวังไว้ที่เท้งเลยนะ
อืม
เขาไม่ได้คาดหวังไว้ที่เท้ง
ฮะฮะ
โซเชียลมีเดียหรือพี่น้องประชาชนคาดหวังที่ลุงป้อม เพราะใครคาดคิดว่าลุงป้อมจะลุกขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ไม่เป็นไรลุงป้อมครับก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ พอสมควรแล้ว
แต่ยังเหลืออีกยี่สิบกว่าชั่วโมงอ่า
แต่เหลืออีกสามคน อีกสามคน
อ่ายังเหลืออีกยี่สิบกว่าชั่วโมง
คาดหวังผมคาดหวังว่าลุงป้อมจะต้องมีพยานหลักฐานเด็ดส่งให้ลูกพรรค
ครับ
ขึ้นมา
ครับแต่ว่าคะแนนที่ได้แปดครึ่งกับเจ็ดครึ่งเนี่ยเราไปให้คะแนนที่ลูกพรรคเขามากกว่าก็คือที่ลูกพรรคพรรคประชาชนกับพรรคพลังประชารัฐเดี๋ยวเราจะคุยกันนะว่า
ครับ ให้คะแนนสูงกับลุงป้อมเฉพาะใจบันดาลแรง
แต่ละเรื่องเป็นยังไง อาใจ <laughs> แต่ว่าต้องถือว่าคุณถาวร ตั้งแต่เห็นลุงป้อมในถนนการเมืองเคยเห็นลุงป้อมลุกขึ้นอภิปรายยาวที่สุดแบบนี้ไหม
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยนะ
นี่แหละผมให้คะแนนลุงป้อมมากจากการที่ใช้วิธีการใจบันดาลแรง
อืม อันนี้เรียกว่าตั้งใจเลยไหมตั้งใจมาเลยนะ
ตั้งใจครับตั้งใจแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนเราถนัดไม่เหมือนกัน
ตั้งใจนะ ฮะ
นะฮะเอาแค่ใจบันดาลแรงก็โอเคแล้ว
ครับแต่ปรากฏว่า สิบนาทีของพลเอกประวิตรสร้างสร้างคำเนี่ยเนี่ยความเห็นมากมายทั้งบวกและลบ
ครับ
แต่หนึ่งนาทีของนายกรัฐมนตรีที่ลุกขึ้น สวนการอภิปรายของพลเอกประวิตรถูกวิจารณ์ในทางลบเยอะมากคุณถาวร
เนื่องจาก เด็กรุ่นหลาน ลุกขึ้นมาพูดในเชิงดูถูกเหยียดหยาม คุณลุง ใช้คำว่า จับ เวลาจากการที่ท่านผู้ทรงเกียรติอภิปรายไปเมื่อกี้ได้ สิบนาทีเศษ
สิบนาที
และก็ไม่ได้ถือโอกาสนั้นตอบ คำถามของลุงป้อม เพื่อที่จะหาโอกาสชี้แจง จากการกล่าวหาแม้จะกว้าง ซึ่งถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เก่ง ต้องถือโอกาสนั้นอภิปราย เรื่องของผลงานเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการพัฒนาเป็นเรื่อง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 ไป แต่นี่ไม่อะ ก็แสดงว่านายกก็ยังไม่มีภูมิปัญญาพอ การเริ่มต้น คนแรก ถ้าคุณลุกขึ้นมาจะตอบทันทีคุณต้องมีภูมิปัญญาและก็ผลงานออกมาชี้แจงและอธิบายและนำเสนอ
คือหมายความว่าลุงป้อมกล่าวหาสามข้อ
ครับ
หนึ่ง เอ็ม โอ ยู
ครับ
สองเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
สามเรื่องเอ่อภาษีเรื่องเอาพาย
ครับ ครับ
ถ้าคุณตีตกทุกสามประเด็นตั้งแต่วินาทีแรกเครดิตเป็นของคุณเลย
ขึ้นเลยแต่นี่ไม่ฮะออกมาในเชิงของผมจะใช้คำว่าลบหลู่ลุงป้อมก็ได้
อ๋อ
อ๋อมีแค่นี้เองเหรอ สิบนาทีแค่นี้เองแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย
ตอบว่า
แต่หารู้ไหมว่าการตอบคำนี้คำเดียวกลับตัวเองติดลบแทนที่ลุงป้อม ที่ประชาชนคาดหวัง จะถูกลดความ มั่นใจความต้องการของพี่น้องประชาชนไปลุงป้อมกลับได้คะแนน
อ่ามันมันเป็นแรงกลับทันที
ใช่ใช่
คือคุณไม่ลุกตอบลุงป้อมอาจจะถูกวิจารณ์หนัก
ครับ
แต่พอคุณลุกตอบว่าที่คุณพูดมาดิฉันเห็นว่าดิฉันว่าดิฉันบอกว่าไม่เป็นความจริงแค่นี้แหละเขาด่าคุณทันทีเลย
ครับ ครับ ทีนี้พอมาเปรียบเทียบกับผู้อภิปรายคนอื่นที่จิกจิกจิก กลับนั่งเฉย
เออเข้าใจแล้ว
อ่าใช่ไหมฮะ
ครับอืมนะเพราะฉะนั้นยกแรกผ่านไปเอาว่าถ้าในสายตาคุณถาวรฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้ดีพอสมควร
ครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรี ติดลบก่อน
ยังติดลบติดลบติดลบ
ยกแรกยกแรกนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วจะลงไปในรายละเอียดมากกว่านี้นะครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไป แน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุ จะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆ มันก็ไม่ดี เดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนัก ตัวนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชม ท้องเบาสบาย รสชาติก็ดีด้วยนะ จะเรียกว่าอร่อยก็ได้ นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาล เพราะไม่มีน้ำตาล หนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมี สามสิบ ซอง ราคาปกตินะครับ สามพัน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ สามสิบ บาทนิด ๆ เท่านั้น สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ครับ